จุดดูครับแบบลาวามันจะหายไปแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับจังหวะนี้ตุ้มหูลาวานี่แบบถึงกับหายไปเลยนะครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเลิฟเกม minecraft นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมเรามี TNT ใหม่จะมารีวิวกันนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็ TNT พวกนี้เนี่ยมันจะมีสูตร craft อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ให้ดูนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่อยาก craft นะฮะก็เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับอย่างแรกก็คือทับ reload นะครับผม enter ไปครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมานะครับผมเป็นdata pack นะครับของคุณBlue Commander นะครับซึ่งเราสามารถกด get TNT ได้เลยครับทีนี้ครับผมTNT ทั้งหมด 10 อันนะครับก็จะมาอยู่ในตัวเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มแบบรีวิวทีละอันเลยแล้วกันเนาะมาเริ่มจากอันแรกครับผมคือ Arctic TNT นะครับเดี๋ยวเตรียมไฟแช็กมาแป๊บหนึ่งนะครับผมมาก็นี้เนี่ยผมรู้สึกแบบอยากใส่ shader นะครับเพราะแบบมันจะได้สวยๆอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่ารู้สึก lag เหมือนกันนะอ๋อผมใส่อันนี้นี่หว่าแป๊บนึงเอาออกก่อนฟืบโอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคครับผมมาสำหรับ Arctic TNT นะครับเรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมจังหวะนี้จุดไปครับก็เป็นแบบสีฟ้านะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งนี่ไงก <laughs> ลายเป็นน้ำแข็งนะครับผมมีแบบว่า snow golem ออกมาด้วยนะครับเนี่ยว่ะสมมติถ้าระเบิดเป็นน้ำแข็งแบบนี้แล้วถ้าผมระเบิดใส่ป่าแล้วไหนลองดูซิจังหวะนี้ผมจะวางไปเยอะๆเลยละกันนะครับผมอยากรู้มันจะเป็นยังไงนะครับมันอาจจะกลายเป็นแบบป่าน้ำแข็งเลยก็ได้นะโอเคลองประมาณนี้ละกันนะครับจุดไปฟืบจุดไปหมดครับผมจังหวะนี้ไหนดูดีไหนดูดีตุ้มระเบิดไปครับโอ้ผู้ชมฮะค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวแต่มันระเบิดไม่หมดอะมานึงจุดเพิ่มก่อนไปยาวไปนะครับตุ้มโอ้นี่กลายเป็นต้นไม้น้ำแข็งจริงด้วยครับโอ้โหดูดิกลายเป็นน้ำแข็งเลยฮะเห็นแล้วแบบรู้สึกเย็นฮะอยากให้ชีวิตจริงมันเย็นแบบนี้จังคือแบบอยากให้ประเทศไทยมีหิมะอย่างนี้มั่งนะฮะโอ้โหถ้ามีนี่คงจะดีเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นนี่ละกัน Nether TNT นะครับเมื่อกี้นี้แบบเป็น TNT น้ำแข็งใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นแบบ TNT ไฟอะไรเงี้ยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองวางตรงนี้เลยละกันนะครับแล้วก็จุดไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเสียงอะไรด้วยฮะชื่อตุ้มหูระเบิดมาครับเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมันจะมีแก๊สด้วยนะอ๋อผมปรับ peaceful ไว้นี่หว่าโหตรงนี้นะครับก็จะมีแบบว่าเป็นพวก netherrack อะไรอย่างงี้ด้วยนะนี่มีไฟสีฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองระเบิดเพิ่มดีกว่านะครับผมเอามาตรงนี้แล้วกันจริงๆมันน่าจะมีแก๊สโผล่มาด้วยแหละตุ้มนี่ไงหูยมีแก๊ส3ตัวเลยนะครับอะไรวะเนี่ย Nether บุกโลกครับผมไม่ได้การและเราต้องจัดการไอ้เจ้าพวกนี้ครับยิงไปเฮ้ยจ้า อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งโดนเปล่าวะเอ้ยโดนอยู่อีกลูกนึงครับNether มาบุกโลกอะโหแย่เลยนะฮะเฮ้ยดีนะเจ้าแกะไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยวนะมีตายไปตัวหนึ่งนี่หว่าโอ้โหไม่น่าเลยน้องแกะก็สำหรับNether นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะต่อไปครับผมเป็น sponge นะครับก็ไม่ใช่ sponge ดิ sponge นะครับผมแบบสปอนบ๊อบอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นฟองน้ำนะฮะเท่าที่ผมเดาเนี่ยเราน่าจะต้องมาวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับผมจุดไปครับไหนดูดิตุ้มโอ้โหแบบเหือดแห้งเลยนะครับดูดิดูปลา <laughs> ดิ้นเลยฮะโอ้โหอยู่น้ำมันก็หายไปนะครับเฮ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองวางอีกลูกแล้วกันนะครับจังหวะนี้จุดไปครับชืบตุ้มโอ้โหดูดิแบบว่าดูดน้ำหายไปเลยอะนะฮะแล้วผมสงสัยเหมือนกันนะถ้าเป็นลาวาล่ะลาวามันจะหายไปหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเซตดูตรงนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้แล้วกันเติมเต็มไปด้วยลาวานะครับมาทีนี้เราจะลองวาง sponge ดูว่าผมไหนดูดิมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ตุ้มเฮ้ยลาวาก็ได้เหมือนกันว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วนะครับผมตรงนี้มันเป็นแบบว่าแอ่งน้ำแบบใหญ่ๆนะครับมาเดี๋ยวผมลองจุดดูนะครับดูดิมันจะหายไปขนาดไหนตุ้มโอ้โหหายไปเยอะเหมือนกันนะแต่แบบผมสงสัยว่ะถ้าเราไประเบิดที่ Nether ล่ะ Nether portal ครับไหนลองดูดิเอาละครับจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไปประมาณตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ละกันนะครับผมมาเราจะลองจุดดูครับแบบลาวามันจะหายไปแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับจังหวะนี้ตุ้มหูลาวานี่แบบถึงกับหายไปเลยนะครับเฮ้ยอันนี้มันโกงจัดเลยโอเคอันนี้ผมลองจุดแบบเยอะๆเลยนะเรามาลองดูกันดีกว่าครับตุ้มหูดูดิลาวาแบบหายไปเกลี้ยงอ่ะโอ้โหทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวลาวาของนรกแล้วครับเราสามารถระเบิดได้หายไปได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปโลกเดิมดีกว่านะครับโอเคมาต่อไปจะเป็น Anvil TNT นะครับผมก็เดี๋ยวลองประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ Anvil อย่างนั้นเหรอฮะนี่มีรูป Anvil ด้วยนะครับไหนลองจุดดูดิเฮ้ยจุดไปมีเสียง Anvil ด้วยอะตุ้มอ๋อคือมี anvil ตกมานะครับโอ้โหเดี๋ยวนะผมนึกถึงมินิเกมที่แบบให้หลบ anvil เลยอะไม่รู้ใครเคยเล่นหรือเปล่านะฮะเฮ้ยหลบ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  anvil เอ้ยเอ้ยไม่โดนครับไม่โดนเรียบร้อยครับผมโอ้โหตกมาทับหมู่บ้านนะครับทำไมมันดูโหดร้ายจังวะเนี่ยเป็นระเบิดที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมว่าแบบลุงนี่ตายได้เลยนะถ้าผมวางไปเนี่ยแต่แบบไม่เอาละกันผมสงสารลุงว่ะนะครับ <laughs> ผมฆ่าบ่อยแล้วต่อไปเดี๋ยวลองเป็นนี่ดีกว่าผมไม่รู้จะออกเสียงยังไงเลยฮะแต่แบบว่าเป็นสีดำนะครับผมก็ลองวางดูครับจังหวะนี้เฮ้ยมีควันออกมาครับปึ๊บตุ้มหูยระเบิดไปครับผมมีไฟนะครับแต่ว่าแค่นี้เหรอไม่มันดูธรรมดากว่าที่คิดนะ <laughs> ระเบิดแบบระเบิดไฟอย่างเงี้ยเหรออันไหนลองใหม่ดิเสียงนี้มันเหมือนเสียง Enderman warp เลยนะครับก็ระเบิดไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าแบบเป็นระเบิดที่แรงเลยนะครับผมเรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้คือ Split TNT นะครับผมมันเขียนว่าคูณ4ไปด้วยนะคูณ4อย่างนั้นเหรอฮะไหนลองตรงนี้ดูดิวางไปครับผมเอ้ยเดี๋ยวอ๋อผมอยู่ใต้มันนะครับคูณ4แบบนี้มันต้องลองครับผมตุ้มอ๋อก็คือแบบว่ามันแบบคูณเด้งออกมาแบบนี้เหรอแล้วก็เด้งเฮ้ยเดี๋ยวนะสองรอบแล้วนะ อุ้ยระเบิดไปครับปลานี่แบบหายไปเลยนะฮะเป็นระเบิดนะครับผมที่จะแบบว่าระเบิดแล้วแบบเด้งออกมา2รอบนะครับเดี๋ยวลองใหม่นะจังหวะนี้เอาเยอะๆเลยแล้วกันครับผม มัน <laughs> จะได้ดูแบบอลังการอะไรเงี้ยนะครับมาไหนดูดิตุ้มรอบแรกก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบคิดว่าเยอะแล้วนะมันมีแบบรอบที่2อีกนะครับแหลกจัดครับผมจังหวะนี้ไม่โอ้โห เละครับผม สุดจริงนะครับผม <laughs> สุดจริงนะฮะโอเคมาต่อไปเป็น volcano นะครับผมหรือแบบภูเขาไฟอะไรอย่างงี้ปะไหนลองดูดิโอ้โหแค่แบบหน้าตาก็ดูโหดแล้วนะฮะจุดไปครับผมเหมือนแบบภูเขาไฟปะทุเลยอะนะครับออกมาเรื่อยๆเลยฮะจังหวะนี้ตุ้มระเบิดไปครับผมอุ้ยลุงตายเลย <laughs> ลุงโดนเฉยเลยครับไม่นะลุงไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยผมอยากลองแบบฝังลงดินว่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมขุดลงไปครับฟืบฝังลงดินประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็วางขึ้นมาครับผม โอเคมาโอ้ผมฝังมาขนาดนี้มันน่าจะแบบสุดยอดแล้วนะฮะโอ้โห แหลกแน่นอนตุ้มระเบิดไปครับ ได้ประมาณนี้เหรอ <laughs> มันไม่ค่อยว้าวอย่างที่คิดเลยนะอ๋อตรงนี้มันแบบอยู่ใต้น้ำฮะมันเลยแบบไม่โดนระเบิดโอเคช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมมาต่อไปจะเป็นchain reaction อย่างนั้นเหรอฮะ chain reaction เหรอไหนลองดูดิจังหวะนี้กดไปครับเป็นไงฮะตุ้มระเบิดอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิดตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรออุ้ย snowman ตายเลยครับเฮ้ยอันนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบเหมือนระเบิดแล้วมันก็ระเบิดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอุ้ยเป็นแบบว่าระเบิดลูกโซ่อะไรอย่างงี้ปะถ้างั้นก็ต้องลองแบบนี้แล้วครับปึ๊บเอาละแล้วก็จุดไปดีครับผมอุ้ยแหลกแหลกแหลกไหนดูดิตุ้มอุ้ย เละครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมเป็นไงหลุมเละไหมฮะถือว่าแบบโหดใช้ได้เลยนะครับผม Chain Reaction ครับผมมาอย่างต่อไปนะครับเป็น Void TNT ครับผมก็เป็นแบบ TNT แห่งความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอแสดงว่าน่าจะแรงอยู่นะผมว่าต้ม ระเบิดไปเฮ้ยเดี๋ยวมันเจาะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรออ้าวเป็นเหมือนแบบ TNT ขุดเหมืองให้เราเลยว่าไหมไหนลองลงไปเรื่อยๆดีครับจื๊บตุ๊บอ่ะไปฮะไป อ๋อก็คือมันทะลุลงมาถึงbedrock นะครับแต่ว่าชั้น bedrock นี่คือทำอะไรไม่ได้เหรออันไหนลองใหม่ดิปึ๊บ ต้มระเบิดไปครับผมเออว่ะก็ได้แค่นี้นะครับผมแต่ไม่ถึงแบบชั้น bedrock นะครับไม่ใช่หมายถึงแบบมันไม่ทะลุ bedrock นะครับผมเห็นจากชื่อแล้วแบบคิดว่ามันจะโหดไงคุณผู้ชมคิดว่าแบบมันจะเจาะ bedrock ได้นะครับโอ้โหไม่ได้ว่ะเอาล่ะมาและอย่างสุดท้ายนะครับผมคือนิวเคลียร์ TNT นั่นเองนะครับเป็นแบบว่าสีเขียวอย่างนี้เลยนะครับวางไปดินี่ก็จะมีเป็นแบบเครื่องหมายตกใจด้วยนะครับลองจุดดูดิจังหวะนี้ไหนดูดิเป็นไงเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์แบบปึ๊บปึ๊บด้วยเหมือนนับเวลาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยมันเร่งจังหวะแล้วครับจังหวะนี้ตุ้มระเบิดไปครับเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม <laughs> ทำไมมันระเบิดแล้วแบบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะหรือมันมีอะไรผิดพลาดเหรอฮะเมื่อกี้มันก็ระเบิดไปแล้วนะอันไหนลองใหม่ดิจังหวะนี้โอเคป่ะวางไปครับเมื่อกี้แบบมันระเบิดตรงนั้นอะแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะอันไหนลองใหม่ตรงนี้นะชืบระเบิดครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะอีกแล้วเหรอทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บนึงผมรู้สึกแบบมันแปลกๆฮะโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้ย้อนเวอร์ชันมา1.16 นะครับก็เดี๋ยวขอลอง test ใหม่นะไม่รู้แบบทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเวอร์ชันนี้มันไม่ได้อีกเนี่ยก็แบบ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับผมมาขอลองใหม่นะครับ ชืบตุ้มเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันค้างเลยว่ะคุณผู้ชมมันค้างอยู่แบบนี้เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยระเบิดแล้วคุณผู้ชมโอ้โหระเบิดแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบรูปบวกเลยนะฮะแล้วก็รอบๆนี่แบบโดนระเบิดเละเลยนะครับไฟไหม้ป่าแล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ยงั้นผมขอลองระเบิดหมู่บ้านเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย ถ้ามันระเบิดได้ก็ลองหน่อยดีครับ โอเคประมาณนี้น่าจะแบบไม่โหดเกินไปนะครับโอเคมาลองดูระเบิดนี้ครับผม ชืบก็มาดิครับ และนี่คือความโหดของระเบิดนิวเคลียร์นะครับผมดูดิโคตรโหดเลยนะฮะ สุดจัดนี่ครับผมเดี๋ยวเราไปลองระเบิดโลกอื่นมั่งดีกว่าสมมติเราจะไปแบบระเบิดน้ำแข็งที่ Nether แบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงวะโอเคครับผมตอนนี้ผมมา Nether แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาระเบิดน้ำแข็งเนี่ยระเบิดดูนะครับผมเอาเป็นประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะไหนดูดิมันจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเอาประมาณนี้แล้วกันครับจุดไปไหนดูดิได้เปล่าระเบิดไปครับเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเลยอะแสดงว่าน่าจะมีผลกับแบบว่า overworld นะครับ เอาล่ะไหนลองไป DN มั่งดิ โอเคมา เราจะลองระเบิดอันนี้นะครับผมที่ DN นะครับ ดูดิมันจะได้หรือเปล่าต้มเฮ้ย DN กลายเป็นน้ำแข็งมาผู้ชม <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่ เอาละฮะเราจะมาเปลี่ยน The End ให้กลายเป็นน้ำแข็งกันนะผม เป็นไงครับผู้ชม <laughs> The End ที่กลายเป็นน้ำแข็งนะครับสภาพดูแบบแปลกตามากเลยนะครับจุดไฟแป๊บหนึ่งนะครับมันมืดเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าค่อนข้างเท่เลยนะฮะเนี่ยมีน้ำแข็งที่ The End ด้วยนะครับผมต่อไปผมอยากลองนิวเคลียร์ว่ะคุณผู้ชมขอลองนิวเคลียร์สักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาละครับระเบิดนิวเคลียร์ใน The End ครับผมแหลกแน่นอนผมบอกเลยงานเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนี่คือฆ่ามังกรแล้วเหรอมันมี achievement ขึ้นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าแบบมันยังระเบิดไม่ทันเสร็จเลยนะครับมังกรตายแล้วอ่ะโคตรโหด อ่าฮะเสียงเอฟเฟกต์มาแล้วครับ <laughs> ตายไปนะครับแต่เสียงเอฟเฟกต์เพิ่งมา และนี่ก็คือสภาพของ The End นั่นเองนะครับผมโอ้โหดูดิคือเละแบบคือตกโลกได้อะผมบอกเลยดูดิมันเป็นหลุมไปหมดเลยครับแล้วก็ตรงนี้มีประตูให้เรากลับไปนะครับเพราะมังกรตายไปตั้งแต่ช็อตแรกแล้วนะครับผมโอ้ดูสภาพดิ The End ที่แบบโดนนิวเคลียร์ระเบิดนะครับโหดจัดนะครับผมมากลับกันดีกว่าครับผมเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถไปโหลดเล่นได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ